สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีส่งมอบรถ1คันค่ะ ของคุณสุภาวดีบานขุนทศนะคะ เป็น 4 ประตู 1.9 DDI เกรด LDA ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 832,000 บาท นี่ฤกษ์งามยามดีนะคะ ขยับแล้วก็ไหว้รถเอาฤกษ์เอาชัยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวอ้อพาชมรอบรถก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรู้จักกับเจ้าของรถเนาะ คันนี้แม็กขอบ 17 นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีบันไดข้าง นะคะบันไดข้าง นี่มือจับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย นะคะ ด้านท้ายนะคะ นี่ติดตั้งกระบะไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อย มีกันชนท้ายชิ้นใหญ่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ มือเปิดด้านท้ายก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ เดี๋ยวชมด้านในกันสักหน่อยความหล่อของรุ่นนี้ พิเศษเลยนะคะ เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีขาวค่ะ ทั้งเซ็ตเลยนะคะ ภายในตัวเบาะด้วย ปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาว สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ลูกค้าเลือกสีได้ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ หน้าจอ นี่เลย แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่พวงมาลัยรับสายวางสายได้ แล้วก็ปรับเครื่องเสียง นี่นะคะ อธิบายการใช้งานไปแล้วเรียบร้อยสำหรับตัว หน้าจอ 7 นิ้วตัวนี้นะคะ เกียร์จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง นี่ เราไปคุยกับเจ้าของรถกันนะคะคันนี้ เชิญเลยค่ะ มาเลย เดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันนะคะ เจ้าของรถคันนี้คุณสุภาวดี แล้วก็คุณสาธิตนะคะ มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ทั้งสองท่านเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้ ถูกใจอยู่ครับ
ถูกใจนะ
ค่ะ
สวยไหม
สวย
สวยค่ะ
สวยหรือหล่อ
หล่อ
รอ
หล่อใช่ไหมลูกชายเนาะ
ค่ะ
จ้าทำพิธีไหว้เอาฤกษ์เอาชัยแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ สอบถามนิดนึงทำไมถึงมาซื้อรถอีซูซุคะ ชอบอะไรในอีซูซุ
ก็ มันสวยดีครับ
สวยดีชอบรูปทรงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาซื้อรถที่นี่
โอ้ ดูในยูทูบ
ดูใน YouTube ใช่ไหมคะ ติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์เนาะตัดสินใจนานไหมคะ
ก็นาน
ก่อนที่จะมาจอง
นาน
นานอยู่ใช่ไหมดูซุ่มดูอยู่สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมวันนี้ได้ฤกษ์แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ล่ะผ่านยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยาก
ค่ะ
ซื้อร่วมกัน
ครับ
สองคนเนาะจ้าคันนี้ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่คะ
200,000
200,000 กว่า
200,000 จ้า แล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
10,200 892 บาทค่ะ
อ๋อ กี่ปีคะ
6 ปีค่ะ
6 ปีเนาะผ่อนสั้นแค่6ปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในการชำระเงินเนี่ยจ่ายตังมาก่อนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นานแล้วนะหลายวันแล้วเนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วกลัวไหมคะกลัวจะไม่ได้รับรถไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมทำไมถึงไม่กลัว
ค่ะ
มั่นใจในเซลส์ครับ
มั่นใจ
มั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจค่ะ
แล้ววันนี้มาเห็นรถแล้วได้รับรถจริงเนาะ
ค่ะ
ของแถมครบตามตกลงไหมคะ
ครับ
ตามเนาะตามตกลงเลยconfirm จากลูกค้านะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้ความไว้วางใจอ้อเนาะให้อ้อได้ดูแลอันนี้เป็นรถคันแรกของครอบครัวด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ขออวยพรก่อนเลยเนาะ
ครับ
ฤกษ์งามยามนี้ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะคะ รวยๆเฮงๆเนาะ
ค่ะ
ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทาง
ครับ
ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
นะคะมีแต่สิ่งดีๆนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ